ขอบพระคุณลูกค้ามาก ๆ เลยนะคะ ที่ไว้ใจให้ทางร้านเราเปิดคัดหัวออนไลน์ให้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลูกค้าจะได้งานอะไรไปบ้างจ้า อุ้ยตัวแรกนะคะนี่เสื้อวงก็มาแล้วจ้า ตัวงานจิมมี่นะคะ ตัวหนึ่งนะ อันนี้คืองานสกรีนด้านหลังเลยนะครับทุกคน Eagle นะคะ Eagle ก็สวยมากๆเช่นกันนะคะ หนัง 007 แล้วก็พวกงานการ์ตูนนะครับ Rick and Morty นะ สวยมากๆสำหรับตัวงานนารูโตะ2ตัวนะ แล้วก็นี่ครับ Adventure นะครับ งานบ้านบอลนะคะ งานสเก็ตนะคะแบนโอเนลนะคะฮาร์ด The North Face ซันตาครูสงานโอเบครับ งานดับเพลิง แล้วก็ตัวงาน Quiksilver ครับโอ้โห กระสอบนี้เอาเรื่องเอาเรื่องทุกคนบอกเลยว่า เปิดมันมากๆครับ มีให้รุนทุกงานจริง ๆ นะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถทักหาแอดมินได้เลยนะครับ ทาง @630jnoi ครับ